มาอัปเดตหุ่นช่วงนี้ให้ดูกันสักหน่อย กางเกงที่ใส่แล้วครับ ตอนนี้ก็คือหลวมแล้วจ้า เพราะเรามีตัวช่วยอย่างลีแอนซีเขามีให้เลือกทั้งหมด 3 รส รสกาแฟชาไทยแล้วก็โกโก้ วันนี้เราจะเลือกทานเป็นรสกาแฟ สูตรนี้เป็นกาแฟปรุงสำเร็จเพื่อสุขภาพสารสกัดจากธรรมชาติ 100% 1 ซองเท่ากับ 50 แคลอรี่เท่านั้น วิธีกินก็ง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆชงกับน้ำร้อน 100-150 ml และก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แนะนำให้ดื่มก่อนมื้ออาหาร 10-15 นาทีนะคะ ยิ่งดื่มสุขภาพยิ่งดี เพราะเขาไม่มีไขมันทรานส์ให้แคลอรี่ต่ำไม่มีน้ำตาล มีอินูลินกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น เพิ่มกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย ควบคุมความอยากอาหาร ตอบโจทย์คนที่อยากคุมน้ำหนักและดูแลรูปร่างสุดๆ บอกได้คำเดียวเลยว่ากลิ่นหอมกาแฟมาก ดื่มทุกวันหุ่นกระชับจริง ด้วยสารสกัดใหม่ไฟเบอร์ครีมมะพร้าว ตัวนี้เขาจะช่วยให้เราเนี่ยอิ่มนานยิ่งขึ้น และมีไคโอนิวเทียมบ็อกสำหรับช่วยดักจับไขมันด้วยจ้า ตอนนี้ก็คือไม่ต้องอดอาหารแล้วค่ะทุกคนอยากกินอะไรก็ได้กิน แถมหุ่นสวยหุ่นปังน้ำหนักก็ลดลงด้วยค่ะ เพราะเรามีตัวช่วยดีๆอย่างลีแอนซีสำหรับใครที่สนใจรีบไปหามาลองทานกันนะคะ